Not let madness consume me.
The young Tatsuya knows how to get things done.
ที่นี่คือศรัทธาพร้อมบริการทุกสัปดาห์รหัสตึงๆไม่ไก่กาอยากได้เทพๆก็บอกมาไม่โกงไม่เกรียนไม่หลอกตาบริการด้วยใจไม่จับวางซื้อขายรวดเร็วเหมือนหลับตาขอแค่ลูกค้าได้สั่งมาที่นี่คือศรัทธาพร้อมบริการทุกสัปดาห์รหัสตึงๆไม่ไก่กาอยากได้เทพๆก็บอกมาไม่โกงไม่เกรียนไม่หลอกตาบริการด้วยใจไม่จับวางซื้อขายรวดเร็วเหมือนหลับตาขอแค่ลูกค้าได้สั่งมาหลังซื้อรหัสพร้อมรับประกันร้านเกมหลบไปร้านผมจะรันร้านอื่นแม่งโกงเหมือนเว็บพนันแต่ไม่ต้องกลัวร้านผมประกัน
First blood. Double kill.
วี อาร์ โอ วี มีเกม Free Fire แล้วก็วาโลต่อด้วยโลบอกอยากได้อะไรก็ทักมาเลยร้านเราจัดให้ขอแค่คุณบอกรหัสทางเรามีทุกราคาสำหรับทุนเยอะแล้วก็ทุนอ่อนพร้อมใส่ใจพร้อมบริการอยู่กับคุณสร้างไม่ต้องกลัวหรอกรหัสส่งไวทันทีทันใจขอแค่ถูกใจเดี๋ยวเราจัดให้เรื่องมาเลยอยากได้เกมไรเราหายังไวเดี๋ยวเราหาให้ร้านอื่นแม่งเกรียนเพราะไม่มีตังค์แต่ร้านผมมีเป็นหมื่นเป็นพันสั่งปุ๊บได้ปั๊บทันทีทันควันพอซื้อเสร็จแล้วยังรับประกันถึงไม่มีของฟรีแต่บอกได้เลยว่าของดีรหัสเฟียวๆแบบของจริงบอกร้านโกงๆหยุดหอนทีที่นี่คือศรัทธาพร้อมบริการทุกสัปดาห์รหัสตึงๆไม่ไก่กาอยากได้เทพๆก็บอกมาไม่โกงไม่เกรียนไม่หลอกตาบริการด้วยใจไม่จับวางซื้อขายรวดเร็วเหมือนหลับตาขอแค่ลูกค้าได้สั่งมาที่นี่คือศรัทธาพร้อมบริการทุกสัปดาห์รหัสตึงๆไม่ไก่กาอยากได้เทพๆก็บอกมาไม่โกงไม่เกรียนไม่หลอกตาบริการด้วยใจไม่จับวางซื้อขาย
I am the whispering shadow and the roaring flame, forever entwined.
พบศัตรูแล้ว
รวดเร็วเหมือนหลับตาขอแค่ลูกค้าได้สั่งมา
First blood.
ขอบคุณนะ
Double kill. Double kill.
I am the whispering shadow and the roaring flame, forever entwined.
ขอบคุณนะ พบศัตรูแล้ว ช่วยด้วย พบศัตรูแล้ว
First blood.
เยี่ยมเลย ขอบคุณนะ
I am the whispering shadow and the roaring flame, forever entwined.
ขอของหน่อย
First blood. Double kill. Triple kill.